ขาเห็ด อ้วนตุ๊ปุอยู่ เป็นตากินแฮง ถ้าหิวน้ำก็กินได้เด้นี่ครับ เบิ่ง เบิ่งสิบีบน้ำให้เบิ่ง ป๊าด แก้กระหายได้อยู่ สองดอกครับอยู่นี้ นี่ครับ ยามเฮาเอาไปแกงมันสิเป็นดอกสีเหลืองครับ มันสิเปลี่ยนครับพี่น้อง เห็ด โอ้ย ดอกงามแฮงครับนี่ ดอกคล้ายๆ กันเลยครับ หุ่มเดียวกัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับ บ่าวทิวสิพามาหาเห็ดครับ มื้อนี้มาหาเลาะเบิ่งเห็ดผึ้งแดงชีครับพี่น้อง นี่แหละครับพิกัดมื้อนี้ก็ป่าบ้านสังหอม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปครับ มื้อนี้ว่าสิได้บ่ได้ครับ ไปลุ้นนำกันครับ นี่ครับ ดอกอ้วนๆ งามๆ เลย อีกดอกหนึ่ง นี่ อ๋อ พี่น้อง โอ้ย นี่ราคาเห็ด อ๋อ ขาแบบใหญ่เลย โอ้ย พี่อีกเทิงโพน สองดอก อ๋อ ขาครับพี่น้อง เบิ่งขาดอกนี่ แบบใหญ่เลย ดอกที่อยู่ไกลเนาะ งกน้ำครับ โอ้ย โอ้ย แดงจึ่งขึ่งเลย ขาเห็ด อ้วนตุ๊ปุอยู่ ดอกหนึ่งครับผม ดอกน้อยแฮง ออกถึงเหง้าใหม่อยู่ตัวนี้ นี่ ป๊าดครับพี่น้อง ดอกเห็ด น้อยแฮง มันบานนะครับนี่ โอ้ ขายาวแฮง โอ้ กำลังจุ่มๆ ครับนี่ โอ้ ดอกหักเลย ดอกหักเร็วแท้เด้ครับพี่น้อง เห็ดนี่ โอ้ ขาเห็ดครับพี่น้อง แหลมว่าแม่นไม้จิ้มแข้ว <laughs> นี่ พู้นนะ แต่ว่ายาวคักขนาด เพราะว่าใบตองมันหนาคือหม่องนี้ หม่องใดใบตองหนาก็สิหมุนขึ้นมาครับ นี่ เห็นหม่องละดอกครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ ดอกนี้ก็งามอยู่ ขาอ้วนตุลุเลย โอ้ ลมครับพี่น้อง ลม มาเบิ่งทางพี้ครับ บางหม่องก็ดอกอ้วนอุดมสมบูรณ์ บางหม่องก็ดอกจ่อยๆ ขายาวๆ เนาะ นี่แหละครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งแดงชีน้อยเขาเอิ้นกัน นี่ ดอกเห็ดครับพี่น้อง นี่ อีกสองดอก โพนนี่เห็นหลายดอกอยู่ครับ แต่ว่ามันดอกน้อย ขาน้อยๆ เนี่ย แต่ว่าสีแจ่มขนาดนี้ โอ้ ดอกเห็ด ดอกนี้จนสิเฒ่าแล้ว โอ้ย ขายาวงามอยู่ครับนี่ โอ้ งามๆ เลยครับ โอ้ อีกดอกหนึ่ง โอ้ งามขนาด โอ้ ดอกนี้ดอกงามครับ ขาใหญ่แฮง อีกดอกหนึ่งทางพี้ครับ โอ้ย อ้วนตุปุเลยนี่ โอ้ ครับพี่น้อง ฝนตกดีแฮงทางนี้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ได้เวลาอัปเดตกะต่าแล้วครับ <laughs> บ่าวทิวกำลังได้ออหนึ่งเนาะ ก็สิหาไปเรื่อยๆ แล้วครับมื้อนี้ ว่างเบิดมื้อครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันกับบ่าวทิวคือเก่าครับ โอ้ย ขาหักแล้วครับ โอ้ย ดอกนี้ โอ้ย ขาแบบ เบิ่งครับพี่น้อง ขาใหญ่แฮง โอ้ย สามสิพ้อครับ ไป มาพ้ออยู่นี่สามดอก ขางามอยู่ นี่ครับ มันบ่ออกหรือมันจั่งใดครับ งามอยู่ครับเห็ด ดอกใหญ่ครับ โอ้ย ขาเห็ด พุ้นครับ โอ้ย ป๊าดครับพี่น้อง ขาดอกนี่อ้วนตุ๊ปุเลย ขาหน่อยๆ ยาวๆ ครับ อีกดอกหนึ่งครับนี่ มาหาหม่องเคยหาเคยเก็บแล้วครับ บ่ค่อยฮู้ป่าปานใดดอก ครับพี่น้อง ย่างมาพ้อเห็ดอันนี้ เห็ดจมูกหมูครับ เคยเห็นบ่ ลักษณะเป็นแนวนี้ แสดงว่าป่านี้สิชุ่มชื้นแฮงครับ เพราะว่าถ้าบ่ชุ่มชื้นมันก็สิบ่ออกครับ ป๊าด ข้างในสิเป็นหนามเลยครับ เบิ่งสิผ่าให้พี่น้องเบิ่ง บ่าวทิวคือสิบ่เอาดอกมื้อนี้ เห็นบ่หลาย ถ้าเห็นหลายก็น่าจะเอาอยู่ครับ นี่ โอ้ย เป็นวุ้น โอ้ย เป็นตากินแฮง ถ้าหิวน้ำก็กินได้เด้นี่ครับ เบิ่ง เบิ่งสิบีบน้ำให้เบิ่ง ป๊าด แก้กระหายได้อยู่ครับ ถ้ามาป่าแล้วบ่มีน้ำกินเนาะ นี่ ไป หาเห็ดต่อครับ ย่างมาก็มาพ้อเห็ดเผิ้งแดงชีดอกหนึ่งครับ อยู่นี่ คนหลายแฮงครับมื้อนี้ หม่องใดเคยออกก็มาหาเลาะเบิ่งครับ มันอาจสิเหลือเล็มเขาอยู่ดอกคือ นี่ครับพี่น้อง ย่างมาอีกน้อยนึงครับ มาพ้อเห็ดสามดอก เห็ดเผิ้งแดงชีน้อยคือเก่าแล้วครับ อ่ะ มาเก็บครับไป โอ้ โอ้ ขาขาดแล้วมันอยู่ในใต้ค้อนครับ ตัดเอาขาก่อน ก่อนมันสิขาดเบิ่งครับพี่น้อง ขามันงอๆ เหี่ยวๆ แนวนี้ครับ เกี่ยวนำมันเหอะใหม่เนาะ โอ้ย เหง้ามันอ้วนๆ ตุปุเลยครับ เบิ่งความงาม โอ้ย อีกสองดอกครับพี่น้องนี่ ชึบ พอดีแกงแซ่บครับซ้ำนี่ สองดอกครับอยู่นี้ นี่ครับ ยามเฮาเอาไปแกงมันสิเป็นดอกสีเหลืองครับ มันสิเปลี่ยนสียามถืกน้ำร้อนครับ แซ่บขนาดหวานแฮงครับ โอ้ย ปงคอรออยู่ครับพี่น้องนี่ นั่น มาอยู่จังใดล่ะนี่ ดอกหนึ่งครับผม ป๊าด ขาเห็ดงอลงโค้งอยู่ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง อีกหมู่หนึ่ง หมู่น้อยครับ หมู่น้อย มีสี่ดอกครับอยู่นี่ แต่ว่าดอกงามอยู่ อู้ หาหมู่ก็บ่เห็น พุ้นเบิ่งขาเห็ดพี่น้องครับ พุ้น อู้ มีอีกดอกหนึ่งพี่ ดอกคือกันเลยครับ ฮ่มนี่ อู้ ขาใหญ่ พี่ อยู่นี่สองดอกติดกัน ป๊าด สร้างบ่ออกหลายๆ แน่ครับ เบิ่งครับพี่น้องเห็ด อุ้ย ดอกงามแฮงครับนี่ ดอกคล้ายๆ กันเลยครับ ฮ่มเดียวกัน พ้ออีกครับ สองดอกข้างกันมานี่ครับ อุ้ย ขางามแฮง อีกดอกหนึ่งนี่สิ เดี๋ยวต้องหาเบิ่งดีๆ ล่ะครับ แถวนี้ เบิ่งดอกกำลังเป็นกระดุมงามๆ เลย นี่ดอกนี้ครับพี่น้อง เหลืองอ้อยๆ งามครับ พี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง พี่ ดอกใหญ่แฮงดอกนี้ ป๊าดขา โอ้ เบิ่งครับ อ้วนตุลุอยู่พุ้น เอาละครับพี่น้อง ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ฝนก็เริ่มสิมาแล้ว ฟ้าฮ้องเทิงภูครับ ลมมาแล้ว นี่ครับ มาเบิ่งผลงานบ่าวทิวได้มื้อนี้ บ่าวทิวก็มาหาเลาะไปซั่นล่ะครับ อยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ ตาที่ทางมันบกออกแล้วครับ ก็ได้เห็ดผึ้งแดงชีครับมื้อนี้ ถือว่าได้แกงหนึ่งอยู่ครับ ก็ได้บ่หลายปานใดครับ ก็พอได้หมานอยู่เนาะ สุดยอดแล้วล่ะครับ ส่ำนี้ก็ได้ บ่าวทิวก็บ่ฮู้ป่าเลย ก็มาเลาะเบิ่งนำหม่องเพิ่นเคยพามาหานั่นล่ะครับ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ